เอากันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆทีนี้
好好的，不断的要和不要都不为要。
ไม่ต้องคอยละคอยไม่ละเหมือนกันมันจะได้หมดภาระตัวละตัวไม่ละเป็นภาระอยู่นะ
这都一样的，无需刻意的去放和不放，那个去放和不放就还是负担。
ไม่ต้องคอยละคอยไม่ละไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่างลูก
所有就是共同一起的，无需刻意的去放或不放，
เหมือนกันเลย ไม่ต้องคอยละคอยไม่ละเหมือนกัน
这都一样，一样的，无需刻意的去放或不放，
นั่นแหละมันจะได้ทันที
这样才能瞬间的。
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันลูกทุกอย่างทันที
所有就是一样的，无需刻意的去顾或不顾。
เดี๋ยวมันเต็มที่เลยคลายช่วยหรือช่วยเต็มที่เลยทุกสิ่งทุกอย่าง
这样的话，他会对所有的一切
หมดภาระในตัวคอยไม่ไม่ไม่หมดภาระในตัวคอยละคอยไม่ละอะไร
彻底的那种消散和脱离，完结了对那个解不解脱的挂碍，要或不要的挂碍，
อย่ามัวแต่เป็นวิถีมรรคอยู่ สมุทัยมรรคทั้งนั้นสังสารวัฏทั้งนั้นมรรค
不要就是还为那种果位上的、
พร้อมกันเลยทุกอย่างลูกพร้อมกันเนี่ยทุกอย่าง
四谛上的那种还是轮回的业障，
ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันก็เรียบร้อยแล้วอนุภาพมันจะคลายช่วยหลุดช่วยไปเอง
就所有的一样的，无需刻意的去放和不放。这样的话，能量自发的去帮助着消散，帮助着脱离。
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันมันก็เรียบร้อยแล้วโอ้เหมือนกันหมด
一样的，无需刻意的去顾或不顾，
คลายช่วยหลุดช่วยดับล้างว่างล้างช่วยเหมือนกันหมดเลย
就一样的帮助着熄灭出
ไม่มีตัวซ้ำเติมไง
没有那个加剧加深，
ไม่มีตัวตอกย้ำซ้ำเติม
没有那个进去加剧加深的。
ไม่เหมือนกันเลยโลกไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันทุกอย่าง
一样的不吧，无需刻意的去顾或不顾，所有。
ทุกอย่างไปด้วยทุกอย่างทุกอย่าง
要所有同步一起。
ต้องดำริเข้ามาด้วยลูกไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันดำริ ด้วย
Cần tác ý cùng không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau, tác ý
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลยทุกอย่างต้อง ดำริด้วย
không cần cố không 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 giống nhau luôn, mọi thứ
อย่างนั้น เดี๋ยวมันจะไปนิ่งค้างตรง นิ่งอ่ะ
Nếu không á, thì tĩnh lặng nó treo ở trong chỗ tĩnh lặng ở đấy.
มันยังไม่ใช่ ฮะตอนนั้นน่ะ มันไป drop อยู่เขาเรียก drop อยู่ไม่ใช่ดับ
Nó vẫn đang còn ngưng đọng, gọi là ngưng đọng.
ไป drop ไปบล็อกอยู่ไป drop สภาวะ
Nó vẫn đang còn bị khóa, nó vẫn còn ngưng đọng.
อยู่ตรงนิ่งตรงเฉย คลายทิ้งคลายไปอีกเงินก็ต้องเอาดำริ
Giải tỏa bỏ, giải tỏa đi
แล้วมันจะได้คลาย ทิ้งคลายไปอีกสภาวะทิ้งสภาวะไป
vậy thì cần tác ý để
อีก ไง
giải tỏa bỏ, giải tỏa ra khỏi mọi cảm
ไม่ใช่เป็นนิ่งค้างเฉยค้างอยู่อย่างนี้มันไป
Tĩnh lặng nó treo ở đấy, thờ ơ nó treo ở đấy.
drop อยู่ ยังไปโชว์ความเป็นภพเป็นภูมิจิตภูมิจิตภูมิธรรม อยู่
Vẫn đang còn khoe sự là cõi của tâm, sự là cõi của pháp ở đấy.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่างเงี้ยก็ดำริขึ้นทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy thì hãy tác ý lên mọi thứ.
แล้วมันจะคลายทิ้งคลายให้
Như thế thì để cho nó giải tỏa, bỏ giải tỏa cho.
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันก็ ดำริขึ้น
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau, không cần cố không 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 giống.
ประโยคนั้นประโยคนี้ อีกแล้วดำริขึ้นก็คลายออกอีก
Nữa rồi.
แล้วอีกระดับ
Tác ý lên thì nó giải tỏa
หนึ่งแล้วดำริขึ้นก็คลาย ออกอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ย
nữa rồi. Nó tác ý lên một phần thì nó lại giải tỏa theo một cấp độ khác nữa.
ทุกครั้งเลย นิสัยตัวเองก็นี่ก็สังสารวัฏนั่นแหละสังสารวัฏก็ นิสัยตัวเองนั่นแหละ
Tập khí của bản thân là của luân hồi đấy, luân hồi là của bản thân.
ไม่ต้องไปแยกแยะให้ยุ่งยาก หรอก ถ้าสังสารวัฏไม่จบก็อย่าว่าตัวเองจบ
Nếu mà vòng luân hồi chưa kết thúc thì đừng nói là bản thân.
ถ้าสังสารวัฏไม่จบมันก็ไม่จบ
Vòng luân hồi không kết thúc thì không kết thúc.
แล้ว ภาครวมไปเลยทุกอย่างไปด้วยกันอย่าง เนี้ย
Tổng thể luôn mọi thứ như giống nhau.
ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันตลอด
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau, mãi luôn, mọi thời luôn.
ตลอด เลย อย่าไปถามว่าจบเมื่อไหร่หมดเมื่อไหร่ก็ สังสารวัฏหมดก็หมดอะ
Đừng có hỏi là kết thúc khi nào, hết thì
สังสารวัฏภาครวมจบก็จบสังสารวัฏภาครวมหมดก็ หมด
mà tổng thể của luân hồi kết thúc thì kết thúc.
แต่นั้นไม่ต้องไปถามเลยเมื่อ ไหร่
Như vậy thì không cần phải hỏi là khi nào.
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันตลอดเลย
Không cần cố không, không, không giống nhau mãi luôn, mọi thời luôn.
อย่าไปนิ่งค้างอย่าไปเฉยค้างอย่าไปทรงค้าง
Đừng có tĩnh lặng theo, đừng có thờ ơ theo.
ไม่งั้นก็ เป็นภพเป็นภูมิอยู่นี่แหละมันไม่ได้ช่วยอะไร
Nếu không thì nó ở cõi trước nó không giúp đỡ được cái gì.
ใครช่วยหลุดช่วย
Giải tỏa giúp, thoát giúp.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนับหลีไปบ่อยหน่อย
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau, tác ý thường xuyên một chút.
ไอ้ตัวที่ มันเอาสภาวะ จิตเอาสภาวะธรรมเอานิ่งเอาเฉยธรรมดาเอาปกติอะไรมันจะ ได้สลายไป
Lấy tĩnh lặng, lấy thờ ơ, lấy bình thường để cho nó được giải tỏa.
เขาเรียกว่าเอากันในสภาวะจิตเอากันในสภาวะธรรม มันเอาซ้อน
Lấy trong trạng thái tâm, lấy trong trạng thái pháp.
เอาแล้วมันก็เฝ้าอยู่อย่างนั้นแหละ เรียกว่าทรงอยู่นั่นเอง
Nếu mà lấy thì cứ trông coi ở đấy.
เฝ้านิ่งเฝ้าเฉยทรง นิ่งทรงเฉยทรง
Trông coi tĩnh lặng, trông coi thờ ơ, duy trì tĩnh lặng, duy trì thờ ơ
ธรรมดา ทรงปานีทรงละเอียดทรง เบาบางมันก็เอาทั้งนั้นแหละลูก
và duy trì bình thường, duy trì cứ lấy ở đấy con, vừa là lấy tất cả đấy, không cần trông coi.
มันได้ เฝ้า มันได้เฝ้าไง นั้นก็ล้างด้วยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลย ลูกไม่เอาทั้ง
Như vậy thì hãy rửa sạch luôn, không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau luôn con.
เอาทั้งไม่เอาเหมือน กัน ทุกอย่างเหมือนกันเลยลูกไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่
Mọi thứ giống nhau luôn con.
เอาเหมือนกัน
Không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau.
ไม่ก็ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกัน
Không thì cũng không cần cố không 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 giống nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
Không cả không cả không không như thế.
ดำริขึ้นเรื่อยๆไม่ ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกันลูกทุก
Tác ý lên thường xuyên,
อย่าง
không cần cố không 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 giống nhau con, mọi thứ,
ทุกครั้งเลยที่นุสติขึ้นมาล้างนุสติเอง
mọi lần luôn
เนี่ยมันอีกแล้ว
mà tác ý lên thì liền rửa tâm chính liền.
คลายไปอีกระดับหนึ่งแล้วสังสารวัฏหมดไปอีกหมดไปอีกเท่าไหร่แล้วสังสารวัฏหมดไป เท่าไหร่อีกแล้วเนี่ย
Vòng luân hồi là không biết hết
ภาค รวมอ่ะ
bao nhiêu rồi, hết tổng thể chung của luân hồi.
ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันทุกอย่าง ลูก
Không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau mọi thứ.
บางทีมันธรรมดาธรรมดาอยู่อย่างเนี้ย
Đôi khi nó bình thường bình thường ở như thế này,
มันก็ เป็นภพเป็นภูมิอยู่นะ มันไม่ได้คลาย
nó vẫn đang còn là cõi là kiếp nhé,
ทิ้งคลาย
nó chưa giải tỏa bỏ giải tỏa.
เห็นไหม มันเป็นภพเป็นภูมิชนิดหนึ่ง
Nó là một tính chất của cõi, của kiếp.
พอดำริขึ้นมาเนี่ยไม่ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเนี่ยมันก็
Nhưng mà khi mà tác ý lên,
คลายออกจากธรรมดาอีกแล้ว
không lấy cả lấy cả không lấy, nó là được giải tỏa ra khỏi, giải tỏa bỏ giải tỏa rồi.
คลายออกอีกแล้ว ขยันนุสติละนุสตินุสติตัดนุ สติเองบ่อยๆหน่อย
Siêng năng
ประโยคนั้นประโยคนี้ขยันหน่อย
nhị niệm rửa niệm,
มันเป็น ประโยคแห่งการตรัสรู้ช่วยทุกอย่างเท่านั้นแหละ
hãy siêng năng. Nó là câu kết luận giác ngộ giúp mọi thứ.
ตรัสรู้ ช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเท่านั้น ทุกอย่างพร้อมกันไปให้มัน เป็นเนื้อหาของมหากรุณาไปด้วยกัน
Mọi thứ đồng thời với nhau đi. Như thế thì đại từ bi đi cùng nhau.
ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันทุกอย่าง
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ, giống nhau mọi thứ.
ไม่ก็ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่เหมือนกันทุก อย่าง
Không thì cũng không cần cố không, không, không giống nhau mọi thứ.
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันทุกอย่าง
Không lấy thì không lấy cả lấy cả không lấy giống nhau mọi thứ.
เดี๋ยวมันจะหมดตัวแบ่งแยกให้หมดตัวแตกต่างให้
Và rồi nó sẽ hết cái chia tách
ไม่ต้องคอย ละไม่ละเหมือนกันเนี่ย
ra, nó sẽ hết cái khác biệt ra.
ไม่ต้องคอยละไม่ละไปด้วยกันไม่
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ,
ต้องคอยละไม่ละเหมือน กันทุกอย่าง
không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau.
แล้วมันจะหมดตัวหลงแบ่งแยกให้หมดตัวหลง เหลื่อมล้ำให้หมดตัว
Hết cái sự phân chia ra, hết cái sự phân khác biệt ra.
หลงแตกต่างให้ เอง แล้วมันจะกลายเป็นมหากรุณาที่เป็นเนื้อเดียวไปกับทุกสิ่งทุกอย่างโดยอัตโนมัติเลย
Và rồi nó sẽ trở thành là đại từ bi, là một cốt tủy như nhau với mọi thứ, mọi điều luôn.
เพราะไอ้ ตัวไปคอยละ คอยไม่ละนี่แหละมันก็เลยแบ่งกันอยู่อย่างนั้นแหละแบ่งแยก กันอยู่อย่างนั้น
Cứ cố từ bỏ, không từ bỏ cho nên nó mới tách, nó mới chia ra như thế.
มันเป็นเนื้อหาเดียวกันไม่ได้แบบมหากรุณาไง
Cốt tủy như nhau không được
ดังนั้นมันต้อง
theo kiểu đại từ bi.
สลายทั้งตัวละตัวไม่ละ ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันทุกอย่างสลาย เลยยุติ
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ giống nhau mọi thứ.
เลยทั้งตัวละไม่ ละ ไม่ก็ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกันอย่าไปไหม้ถ้าจนเข้ากับอะไรไม่ได้ อย่าไปไหม้ถ้าจน
Không thì hãy không, cả không, cả không không giống nhau.
สอดคล้องกับอะไรไม่ได้ อย่าไปไหม้
Không đừng có cho đến khi mà không đi vào cái
ถ้าจนแบบมัน แยกตัวเอง ออกจากสรรพสิ่ง
đừng có không tách rời với mọi thứ.
อย่าไปไหม้ถ้าจนไหม้เกียมนะ เกียมไหม้ ไหม้ก็ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่แหละทุก อย่าง
Không thì cũng không cần cố không, không, không giống nhau như thế mọi thứ.
อย่าไปไหม้ถ้าจนหลงปฏิเสธอะไรไปแล้วอย่างเงี้ย
Đừng có không theo kiểu cho đến khi mà
อย่าไป ไหม้ถ้า จน
ảo tưởng từ chối cái gì mất rồi.
โกรธอะไรก็ไม่ได้เลย อย่าไปไหม้ถ้าจนกลายเป็นเฉพาะตัวเองขึ้นมา
Đừng có không cho đến khi mà trở thành cái sự hạn hẹp trong bản thân mình.
กลายเป็น เฉพาะไหม้ขึ้น มา อย่าไปไหม้ถ้าจนกลายเป็นเฉพาะไหม้ขึ้นมา
Đừng có không cho đến khi mà trở thành cái sự hạn hẹp trong không.
ไม่ ต้องคอยไหม้ไม่ ไหม้เหมือนกัน เลยทุกอย่าง
Không cần cố không, không, không giống nhau mọi thứ.
ไม่มี อะไรมาล็อกอะไร ไม่มีอะไรมาล็อกอะไรมาไม่มีอะไรมาบล็อกอะไร
Rồi nó sẽ không có cái gì để mà khóa khỏi cái gì, không có cái gì để mà khóa cái gì.
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกันเลยไหม้ก็ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกัน เลยทุกอย่าง
Không cần cố không, không, không giống nhau luôn, không thì cũng không cần cố không, không, không giống nhau luôn mọi thứ.
ไปด้วยกัน แต่มันก็ด้วยกันอยู่แล้วทุกอย่าง
Đi cùng nhau, đi cùng nhau sẵn rồi mọi thứ.
อย่างนี้มันจะได้เปิดเต็มที่หน่อย
Như thế này thì nó phải mở tuyệt đối.
ถ้าไปอยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้มันก็อยู่แค่นั้นแหละ
Không, không, không thì chỉ có mỗi giới hạn ở đấy.
อย่าไปไหม้ซะจนแค่ไหม้ อย่าไปไหม้ซะจน
Đừng có không cho đến khi mà giới hạn ở không.
คือสอดคล้องอะไรไม่ได้เลย อย่าไปไหม้ซะจน นะ กลายเป็นตัวปฏิเสธสรรพสิ่ง ไป
Đừng có không cho đến khi mà trở thành cái sự từ chối với mọi thứ.
มหากรุณาไม่ได้เลย
Đại từ bi không được luôn.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้บอกแล้วบอกอีก
Thứ mà nó không liên quan với không, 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 nói rồi nói nữa.
ไม่เกี่ยวก็ เหมือนกัน อย่าไปไม่เกี่ยวซะจนมันไม่เกี่ยวกับอะไรมันก็ปวดอะไรไม่ได้ เลย
Đừng có không liên quan cho đến khi mà trở thành cái sự
ไม่เกี่ยว มันทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยวแม้แต่ตัวไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันนี่
đi vào không liên quan.
แหละทุกอย่าง
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan, thứ mà nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan đi cùng nhau.
เห็นไหม ไม่เกี่ยวก็ล้างตัวไม่ เกี่ยวเอง ไม่ใช่ไม่เกี่ยวซะจนไม่เกี่ยวแล้วก็เข้ากับอะไรไม่ได้เลยปวดอะไรไม่ได้ เลย
Không liên quan cho đến khi mà không liên quan đi vào cái gì không được và tới độ cái gì cũng không được.
ไม่เกี่ยวซะ จนอยู่แค่ไม่เกี่ยว
Đừng có chỉ giới hạn ở mỗi không liên quan,
ทำไปทำ มาก็เลยเรียกว่าเฉพาะอยู่อย่างนั้น
gọi là hạn hẹp ở như thế.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนั่นแหละ
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan đi cùng nhau như thế.
เรียกว่าไม่ต้องเลือก เอาไงทั้ง เกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว ถ้าอย่างนี้มันจะ balance กันไปทุกอย่าง เป็นเนื้อหา
Như thế nếu như thế này thì nó sẽ quân bình với nhau mọi thứ, nó sẽ quân bình với nhau.
มหากรุณา ที่ balance กันไปเลย ไม่เอาก็ไม่ใช่ไม่เอาซะจนไม่เอาอะไรทำไปทำมาก็ โปรดอะไรไม่ได้
Không lấy cho đến khi, không phải là không lấy cho đến khi trở thành không lấy cái gì.
เลย ไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละ
Không lấy cả lấy cả không lấy như thế này,
ไปด้วยกันด้วย ไปด้วยกันด้วยนะ
đi cùng nhau, đi cùng nhau nữa nhé,
ไปด้วยกันด้วย
đi cùng nhau nữa.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละไปด้วย กันด้วย
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau như thế,
อย่างเงี้ยมันโอ เค ได้เป็นมหากรุณาเดียวกันไป
để cho nó được đại từ bi là một như nhau.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่แหละก็ไปด้วยกันด้วยนะทุก อย่าง
Không cả không cả không không đi cùng nhau như thế, đi cùng nhau nữa nhé.
จะได้เป็น เนื้อหามหากรุณา เดียวกัน ไป
Như thế là một cốt tử như nhau.
ไม่ได้แยกนิพพานจากสังสารวัฏไง
Không có tách niết bàn khỏi luân hồi,
ไม่ได้ แยกว่างจากสรรพสิ่ง นะ
không có tách trống không khỏi mọi thứ,
ไปด้วยกันนี่ แหละ ไม่ได้แยกหลุดออกจากอะไร
không có tách
ไปด้วยกันนี่แหละ
thoát khỏi cái gì, đi cùng nhau như thế.
ไม่ต้องคอยหลุดไม่หลุดเหมือนกัน
Không cần cố thoát không thoát giống nhau.
ยึดก็ไม่ต้องไม่ยึดก็ไม่ต้อง
Dính cũng không cần, không dính cũng không cần.
นั่นแหละ ไปด้วยกันนั่นแหละ
Đi cùng nhau như thế.
ไม่ต้องคอยยึดไม่ยึดไปด้วยกันนั่นแหละทุกอย่าง
Không cần cố dính, không dính, đi cùng nhau như thế mọi thứ.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันเลยทุกอย่าง
Không dính cả dính cả không dính giống nhau luôn mọi thứ.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันเลยลูกทุกอย่าง
Không cả không cả không không giống nhau luôn con mọi thứ.
เรียกว่าไม่ได้เลือกเอาไงทั้งไม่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 ใช่ การเลือกเอาทั้งไม่หรือไม่ไม่
Gọi là không có chọn lựa lấy, cả không cả không không.
ไม่ใช่ เลือกเอาทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Không chọn lựa lấy, cả lấy cả không lấy.
ไม่ใช่เลือก เอาไงทั้งยึดทั้งไม่ยึด
Không chọn lựa, cả dính cả không dính.
มัน ไม่ใช่การเลือก เอาทั้งยึด
Không phải sự chọn lựa.
ทั้งไม่ยึด
Không phải sự chọn lựa dính không dính.
มันไม่ใช่ การเลือกเอาลูกทั้งหลุดไม่หลุดทั้งพ้นไม่พ้น
Cả thoát, không thoát, cả giải thoát,
มันแล้วไม่เหลื่อมล้ำไงแล้วก็ไม่กดดัน
cả không giải thoát. Nó không chênh lệch, như thế thì nó bình đẳng.
มันไม่ใช่การเลือกเอาไงลูกทั้งละทั้งไม่ละมันก็เลย ไม่กดดัน
Nó không phải sự chọn lựa lấy nha con, cả từ bỏ cả không từ bỏ.
ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันเลยลูกทุก อย่าง
Không cần cố từ bỏ, không từ bỏ, giống nhau luôn con mọi thứ.
ทำเลขึ้นนั่น แหละ
Tác ý lên.
ตรัสรู้ช่วยทุกดำรินั่นแหละ
Giác ngộ giúp trong mọi mọi tác ý đấy.
ใครมันจะไปรู้จักไอ้นิ่งๆอยู่เฉยๆอยู่มันใช้ไม่ได้ มันยังเป็นเรื่อง เฉพาะสภาวะมันเองอยู่
Không biết là cái mà tĩnh lặng thờ ơ ở đấy nó sử dụng không được.
นิ่ง เฉพาะนิ่ง เฉย เฉพาะเฉยอยู่ โกรธหาอะไรก็ไม่ได้เลย
Thế được cái quái gì cũng không được luôn.
มัวแต่โชว์ไปโชว์มาอยู่นี่แหละภพ ภูมิ
Cứ khoe tới khoe lui có kiếp.
สรุปดิ
Kết luận đi.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละเรียบร้อยเลยมันก็นอก
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau như thế.
เหนือนิ่งไม่นิ่งไปเองนอกเหนือเฉยไม่เฉยไป เอง
Nó sẽ vượt ngoài tĩnh lặng không tĩnh lặng, nó sẽ vượt ngoài thờ ơ không thờ ơ, nó sẽ vượt ngoài lấy không lấy tự động.
นอกเหนือไอ้ ธรรมดาไม่ ธรรมดาไปเอง เลย ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนอะไรลูกทุกอย่างโอ้มัน ยิ่งกว่าดับ
Không cần cố không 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 giống nhau luôn con mọi thứ.
ล้างอีกนะเนี่ย ตัวว่างล้าง ไร้ร่องรอยล้างอ่ะ
Bằng dấu vết rửa.
นี่ สลายทั้งตัวอริยะปุถุชนดีๆไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกัน ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกันตลอดเลย ไหม้ก็ไม่ต้องไม่ไหม้ก็ไม่ต้องละก็ไม่ต้องไม่ละก็ไม่ต้องตลอดเลย สลาย สังสารวัฏแห่งอริยะแห่งปุถุชนดีๆ แค่นั้นแหละ มันจะได้โดยนิพพานล้างสังสารวัฏ
แนวผมว่าแนวของพ่อ ที่เป็นโคกระถู
คือมันไม่ใช่แนวหรอกมันบ่แม่นแนว
ขึ้นใหม่ มันไม่ใช่แนวแต่มัน
แนวมันก็คือบ่แม่นแนวแต่พูดดีๆอย่าให้มันเพี้ยนอย่าให้มันตุปัดตุเป๋อย่าให้เขาจับต้องเอาไป คำพูดแต่ละคำพูดมันล้างในคำพูดนั่นเองอย่าให้เขาจับต้องได้อย่าให้เขาจับต้องเอาไปถ้าเขาจับต้องเอาไปเมื่อไหร่มันก็เป็นสังสารวัฏทันทีแต่ถ้าเขาเอาไปนุสติแล้วมันเกิดล้างขึ้นในนุสติมันก็ไม่เป็นไร นะ พูดให้น้อยอ่ะ ใช้ประโยคที่ล้างประโยคใช้บัญญัติที่มันล้างบัญญัติเองสื่อไปไม่ใช่ไปสอนก็เป็นนั่นเป็นนี่ทำอย่างนั้นทำงี้เจริญนั่นโอ้ย นี่เขาเรียกเสียม
เสื่อมของ
เสียม เดี๋ยวก็จะโดนตีกลับที่เวทนาตีกลับนิวรณ์ตีกลับ ไปเสียมไปสอนก็ไปนั่นไปนี่โอ้ยเสียม ฮะ จบช่วยตรงๆมันจะได้ ไม่ต้องมาแบกรับเวทนาร่วมกัน
ก็ไม่สมควรให้เขาทำใช่ไหมคะหมายถึงว่า
อย่าไปเสือกกับกรรมชาวบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาก็เหมือนกันต่อให้มึงฤทธิ์มีได้ขนาดไหนก็ตามทีเดี๋ยวถ้ามึงจะเข้าคิวรับวิบากแทนเขาแหละ ต่อภพต่อชาติเลยต่อยุคต่อสมัยเลย รู้จักน้อยไปสิ คิดว่ามีฤทธิ์ขนาดไหนไปเสือกเรื่องกรรมชาวบ้านเขาว่า เราฤทธิ์ไปกดข่มตัดเขาด้วยชั่วคราวเท่านั้นแหละแต่กรรมนั้นมันต้องรับแทน ไม่ว่าพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลก นี่บอกให้รู้เลย เดี๋ยวถ้าพอมึงละจากพรหมโลกไปเทวโลกไปมึงหมดฤทธิ์ในตัวนั้นเรียบร้อยแล้วทีนี้มึงเข้าคิวรับกรรมละมึง นับภาษาอะไรกับมนุษย์ พอเริ่มแก่ตัวมามันก็จะเริ่มเลี่ยงแล้วกรรมเวทนาเขาก็สั่งสมมาเรื่อยๆอย่าไปยุ่ง ถ้ามึงอยากจะยุ่งก็ มึงอย่ายุ่ง
ค่ะ
ถ้ามึงหลุดพ้นช่วยเขาก็ไปอย่างหนึ่งอย่าไปยุ่ง ขนาดหมอเนี่ยไม่จ่ายยาช่วยกันอย่างเงี้ยมันก็ยังมีส่วนในการรับวิบากจากชาวบ้านเลย มีอย่างเดียวเท่านั้นมันต้องโหต้องให้บารมีกันดีๆนี่มันเลย
ต้องบารมีกันดีๆ
อย่ายุ่ง
พอดีลูกชายโยมก็จะไปเรียนโยมก็เลย
อย่ายุ่ง
ด้วย
ฟังในสิ่งที่ตรัสรู้นะ
ค่ะ
แล้วก็โปรดสัตว์มันล้างกรรมล้างวิบากย้อนหลังทุกเรื่องเลย กรรมนี่มันเข้าคิวให้ผลคน มันจะบอกให้รู้นะ มันไม่ใช่มีแค่เรื่องเดียวหรือสิ่งเดียว ในแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละเดือนแต่ละปีและแต่ละชาติ
ก็ต้องให้เขาทำอาชีพอื่น
ที่มันสุจริตที่มันไปยุ่งไม่ไปเสี่ยงกับเวรกรรมของคนอื่น เนาะ กรรมมันกระโดดเกาะกันได้ กระโดดเกาะเข้ากระโดดเกาะเลยอย่างแค่ไปเห็นใจนิดเดียวกรรมกระโดดเกาะเข้ามาเลยนะเขากำลังเป็นโรคอะไรเป็นทำอะไร คือมันกระโดดเดี๋ยวนั้นเลย แล้วก็รับไปส่วนเลย นี่ถ้าไปยุ่งเขาเยอะยุ่งเขาเยอะเนี่ยเยอะที่เนี่ยมันเยอะแยะหมดรักษาคนที่อำนาจจิตก็มีหลวงพ่อก็สั่งเลิกหมด ใช้พลังก็สั่งเลิกหมดเพราะว่ามันไม่ตรงเลย อย่างหนึ่งก็ไปรับกรรมมันก็รับกรรมตอนแก่เยอะ ไปยุ่งไปก้าวก่ายกรรมเมืองชาวโลกและไอ้นั่นก็คือไม่ยอมตรัสรู้รอแต่จะหายเจ็บไข้ได้ป่วยมึงไม่ตรัสรู้มึงก็ล้างกรรมตัวมันเองไม่ได้ มึงไม่โปรดสัตว์มึงก็ล้างกรรมตัวมันเองไม่ได้มึงรอแต่คนช่วยคนช่วยคนช่วย มึงก็อ้อยง่อยเปี้ยเสียขาอยู่นั่น ไม่ใช่ ตรัสรู้ให้ตรงๆมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไร